ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK นะครับ ก็วันนี้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็มีการอัปเดตหลายๆอย่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู ชุดแฟชั่นก่อนเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ ยังแบบ หาชุดแฟชั่นสีทองไม่ได้นะครับ ก็มีชุดแฟชั่นใหม่เข้ามานะครับ ก็ทุกคนสามารถทำกิจกรรมได้นะครับ ก็ในร้านค้าเป็นสีม่วงนะครับ ก็เป็น ชุดนี้เลยนะครับ บุปผาโรยตัวนี่ครับ ก็เป็นชุดที่ผมใส่อยู่เลยนะครับ ราคา ก่อน 4 ชิ้นนะครับ ตกอยู่ 671 คูปองนะครับ ก็ 600 กว่าคูปองนะครับ ก็ตีเป็น 800 ticket แล้วกันนะครับ ตกอยู่ 325 บาทนะครับ ชุดนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูกิจกรรมก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดู กิจกรรมเหมือนชุดไอ้นี่เลยครับ นี่ครับ เป็นกล่องกระต่ายครับ ก็ชุดกระต่ายนะครับ เปิดสุ่มแฟชั่นกระต่ายหยก 1 ตัวที่ตรงกับเพศปัจจุบันนะครับ ก็ได้เป็นชิ้นส่วนนะครับ เหมือนกล่องที่ผ่านๆมานะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูชุดนะครับ ว่าเป็นชุดไหนนะครับ ก็กดเข้าไปที่แฟชั่นแล้วก็สมุดตรงนี้นะครับ Index นะครับ ก็เป็นชุดแรกเลยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นชุดกระต่ายนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ก็ค่าเสียหายโดยประมาณก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ตกชิ้นละ 490 บาทนะครับ 490 ticket นะครับ ตีเป็น 500 ticket นะครับ ก็ตกอยู่ ชิ้นละ 200 บาทนะครับ ถ้าเติมกับพ่อค้าก็น่าจะถูกกว่านะครับ ถ้าเติมในเว็บก็น่าจะถูกกว่านะครับ ก็ระวัง โดนแบนโดน refund กันด้วยนะครับ ถ้าเติมกับพ่อค้านะครับ อยากเห็นของถูกดีกว่าแล้วกันนะครับ ต่อไปเป็นของในร้านค้านะครับ เดี๋ยวพาไปดูชุดผู้ชายกับผู้หญิงท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ก็กล่องเอลยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เซตพลังงาน ก็ได้เป็นผลึกพลังงานนะครับ น้ำค้างใบหญ้านะครับ ก็สามารถอัพผีนะครับ นี่ครับ ก็เราใช้อยู่ 10 ชิ้นนะครับ 700 ticket นะครับ 700 ticket ถ้าเราเติม 800 นะครับ ตกอยู่ 325 ticket นะครับ ก็ ตีประมาณว่าชิ้นละ 300 บาทครับ ก็กิจกรรมเขาแจกฟรี1ชิ้นนะครับ ก็ ชิ้นส่วนมีทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ ถ้าแจก 1 ชิ้นก็เหลืออยู่ 5 ชิ้นนะครับ 5 ชิ้น 3 5 15 ประมาณ 1,500 บาทครับ อันนี้คือสุ่มแบบไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ต่อไปเป็นอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เอามาขายแล้วนะครับ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ถ้าผู้เล่นใหม่ก็แนะนำเป็นสีม่วงนะครับ ก็กิจกรรมผ่านเพชรนะครับ ก็มีชิปพลังงานมาขายด้วยนะครับ 2,000 ชิป ตกอยู่ 180 เพชรนะครับ ซื้อได้ 3 กล่องนะครับ ก็กิจกรรมข้างหน้า ทางแอดมินได้แจ้งภายในเพจแล้วนะครับ เกริ่นล่วงหน้าครับว่าจะมีปืน กลับมาขายเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าให้เดาๆกันก็น่าจะเป็นปืนลูน่านะครับ ก็ตอนนี้ก็มีกิจกรรมนะ ก็จะมีของในร้านค้าที่แบบให้เรามาเสียเงินเสียเพชรกันนะครับ ก็ตัดกำลังนะครับ ก็สำหรับคนที่ มีอยู่แล้วหรือต้องการดองเพชรก็สามารถดองได้นะครับ จะได้แบบเพชรไม่ขาดมือนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปตอนดูชุดอันนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้มาอยู่เซิร์ฟจีนแล้วนะครับ ก็ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวผู้หญิงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวผู้ชายนะครับ นี่ตัวผู้ชายครับ อันนี้ตอนยังไม่แปลงร่างนะครับ โอ้โห โคตรเท่ครับทุกคน แล้วก็อันนี้ชุดใหม่นะครับ ที่ยังไม่เข้านะครับ นี่เป็นเซตของผู้หญิงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ภารกิจวันนี้ก็น่าจะเป็นล็อกอินรายวันนะครับ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าเป็นภารกิจอะไรนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ